สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศวันศุกร์สุดสัปดาห์บนตลาดคริปโตเคอเรนซีไฮไลท์ของวันนี้คือเรื่อง Bitcoin ETF นะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เพราะมันมีสัญญาณมาจากกลตสหรัฐอเมริกาว่าโอกาสที่จะผ่านเป็นไปได้นะครับ และ Bitcoin ETF นะเพื่อนๆ ถ้ามันผ่านขึ้นมา มันมีผลกับทุกเหรียญนะครับกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 จะพูดถึง Exchange ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา CoinBase เขาต้องการจะสอนจระเข้ว่ายน้ำสอนจระเข้ว่ายน้ำยังไงนะครับ CoinBase กับกลตสหรัฐอเมริกามีปัญหาฟึดฟัดกันมาพอสมควร แต่ตอนนี้ CoinBase เขาต้องการจะยิงตรงขึ้นข้างบนเลย เขาต้องการจะคุยและประชุมหารือกับสภาคองเกรส ในเรื่องของหน่วยงานที่ควรจะมาควบคุมตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพราะว่าดูแล้วกลตน่าจะเอาไม่อยู่ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง CoinBase เป็นเรื่องที่ 2 นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายผมจะพูดถึงงาน CryptoExpo Dubai นะครับ และจะมา ฟังความเห็นกับเพื่อนๆนะครับว่าคิดยังไงกับงานนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่า หลายคนบางทีเราอาจจะนะครับทั้งไทยและเทศนะเท่าที่อ่านดูก่อนที่จะมีงานเนี่ยทั้งบน Reddit และบน Twitter เนี่ยนะครับต่างโปรโมทงานนี้ แต่พองานนี้มันออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้นะครับ เอาล่ะ มาพูดถึงเรื่องสำคัญของเราก่อนนั่นก็คือ Bitcoin ETF หัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่า Bitcoin ใกล้ 60,000 ดอลลาร์ขณะที่นักลงทุนเตรียมดู Bitcoin ETF แห่งแรกของอเมริกานะครับหรือที่แรกที่อนุมัติว่าจะเป็นใครนะครับ หัวข้อที่2นะครับจาก Cointelegraph เขาบอกว่า Bitcoin มันแตะ 60,000 ดอลลาร์นะครับตอนนี้คือแตะ 60,000 ดอลลาร์แล้ว ครั้งแรกหลังจากที่มันไม่ได้แตะ 60,000 ดอลลาร์มาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับหลังจากที่มีรายงานมาว่า Bitcoin ETF น่าจะต้องผ่าน นะครับ ทีนี้ อีกหัวข้อข่าวสำคัญเขาบอกว่ากลตสหรัฐอเมริกาเตรียมอนุมัติ Bitcoin ETF หลังจากที่หลายบริษัทใกล้วันพิจารณาเข้ามาแล้วนะครับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่จะจำได้นะครับกลตสหรัฐอเมริกามีโอกาสเลื่อนแค่ 2 ครั้งนะเพื่อนๆ ครั้งที่ 3 ครั้งแรกเนี่ยจะเลื่อนเลย 30 วัน 60 วัน ครั้งที่ 2 45 วัน อะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งที่ 3 กลตสหรัฐอเมริกาจะต้องออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับอย่างเป็นทางการ ทีนี้ไฮไลท์ของเรื่อง ETF นี้มันคืออะไรนะครับ มันคือทวีตล่าสุดของกลตสหรัฐอเมริกา เพื่อนๆฟังข้อความนี้ให้ดีนะครับกลตสหรัฐอเมริกาออกมาทวีตบอกว่าก่อนจะลงทุนกับกองทุน Bitcoin Future ETF ควรพิจารณาถึงความเสี่ยงและผลตอบแทนอย่างรอบคอบ นะเพื่อนๆ นี่นะครับเขาบอกว่า before investing in a fund that holds Bitcoin futures contracts, make sure you carefully weigh the potential risks and benefits. อีกครั้งนะครับ ก่อนจะลงทุนกับกองทุน Bitcoin ETF ควรพิจารณาถึงความเสี่ยงและผลตอบแทนอย่างรอบคอบ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านแบบอธิบายง่ายๆนะเพื่อนๆ เหมือนกับเราเป็นแบบ สมัยมัธยมอย่างเงี้ย แล้วเราขอที่บ้านบอกอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนนะฮะ ที่บ้านยังไม่ได้ตอบว่าจะให้ไปหรือไม่ให้ไป แต่แม่อาจจะบอกว่า เวลาไปทำอะไรอย่าซ่านะ ระวังตัวนึกถึงอนาคตด้วยอะไรด้วย นั่นหมายถึงอะไร น่าจะให้ไปนะครับ เช่นกันกับทวีตนี้ของกลตสหรัฐอเมริกาจากกลตสหรัฐอเมริกา หลายคนบนตลาดมองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ 80% นี่คือลักษณะของการแบบลุ้นประตูลูกโทษเลยนะเพื่อนๆนะครับว่าคุณแกรี่เกนสเลอร์จะรับลูกได้หรือเปล่านะครับ หลายคนมองว่าน่าจะผ่านนี่คือ ความเห็นของนักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับ ทีนี้ สำหรับตัวผมเนี่ยนะครับผมเตรียมตัวยังไงกับเหตุการณ์นี้นะฮะ ผมเตรียมกระสุนไว้ส่วนหนึ่งเพื่อนๆเพราะ ให้ติ้งต่างไว้เลยว่าสมมุติว่า Bitcoin ETF มันผ่านเนี่ยนะครับตอนนี้มีคนเราดูกราฟเรารู้เนี่ยมีคนอัดฉีดกับ Bitcoin กับ Ethereum ช่วงนี้เยอะพอสมควรนะครับ แน่นอนนะครับแก๊งที่ตอนนี้เอาเงินไปลงทุนระยะสั้นเนี่ยนะครับพอวันที่กลตสหรัฐอเมริกาประกาศว่าบริษัทนี้บริษัทนี้ผ่าน Bitcoin จะเป็น ETF หรือ Future ETF ก็ตามแต่เนี่ย จะมีการเทขายอาจจะมีการเทขายนี่คือสมมติฐานและสิ่งที่ผมจะทำของพอร์ตผมเองนะครับนี่ไม่ใช่การแนะนำในเรื่องของการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆเพราะนั้นทุกคนจะต้องมีทฤษฎีเป็นของตัวเองนะครับ ผมจะตั้งเผื่อไว้กันว่ามันมี flash crash นะครับผมเชื่อว่ามันถ้ามันมี flash crash มันจะเป็น flash crash แบบสั้นๆนะครับอาจจะแบบว่า ยกตัวอย่างสมมุติเหรียญที่อยู่10บาทเนี่ยมันอาจจะลงมา6บาทตูมแล้วแบบแป๊บๆก็7 8 9 10กลับไปยืนที่เดิมนะครับ นั่นคือสมมติฐานแต่นะครับ สำหรับผมเนี่ยการทำกำไรอยู่ในช่วง การซื้อถูกนะเพื่อนๆนะฮะไม่ใช่ช่วงตอนขายแพงนะฮะคือพอเราซื้อถูกเนี่ยเราอุ่นใจเรานอนหลับแล้วเพราะนั้นจับตามองให้ดีเตรียมแผนเตรียมพอร์ตการลงทุนของท่านให้ดีนะครับว่า Bitcoin ETF มันจะมีผลอะไรกับเหรียญที่เราถืออยู่นะเพื่อนๆจับตาเรื่องนี้ดีผมมีอะไรเนี่ยจะมาอัปเดตทันทีนะครับ เอาละมาพูดถึงเรื่องที่2ในเรื่องของ Coinbase นะครับอาจจะดูห่างไกลจากเรานะเพื่อนๆแต่เรื่องของ Coinbase เนี่ยกับ Exchange ตลาดเจ้าเนี่ยนะครับมันมีผลต่อราคาเหรียญโดยเฉพาะเหรียญ Top 20 ที่เราถือกันอยู่นะเพื่อนๆในเรื่องของ Bitcoin Coinbase นะครับเตรียมสอนจระเข้ว่ายน้ำนะฮะ เพื่อนๆจำได้ไหม Coinbase เคยจะทำในเรื่องของการฝากประจำ USDC และให้ผลปันผลเป็น 4% APY กับนักลงทุนนะครับ ตอนนั้นกลต.ก็มาตีมือบอกว่าไม่ได้อันนี้เป็น security นะครับโอเคเขาก็ไม่ทำสุดท้ายล่าสุดมาทำอะไรมาทำ NFT นะครับมาทำ NFT เขาก็ทำคล้ายๆกับ ในเรื่องของ 4% APY ของ USDC นะครับ นั่นก็คือการให้ลูกค้ามาอยู่ใน waiting list ไม่ใช่ว่าเรามาถึงแบบสมัครแบบนะมาทำในเรื่องของ NFT มาซื้อขายบน Marketplace เขาได้เลยนะ จะต้อง ใส่ชื่อไปใน waiting list นะครับ ตอนที่เขาทำในเรื่องของฝากประจำ USDC เขาก็ใส่ชื่อ waiting list นะเพื่อนๆนะครับ waiting list ก็คือแบบให้คนมาลงทะเบียนก่อนเขาน่าจะดูว่าจะมีคนสนใจกี่คน เขาจะได้เตรียมพนักงานเตรียมเซิร์ฟเวอร์เตรียมอะไรถูกหรือเปล่านะครับ เช่นกันกับ NFT เขาก็เนี่ยมีคนโห waiting list ยาวเลยเพื่อนๆ ยาวมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่นะฟึดฟัดกับกลตมาเนี่ยครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับ ผมว่า NFT เนี่ยเขาก็เป็นห่วงนิดนึงนะว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เขาพยายามจะทำทุกอย่างให้มันแบบ สุดสุดขอบฟ้าจริงๆนะครับ อย่างเช่นการเสนอให้ลูกค้าเนี่ยนะครับนักลงทุนสามารถที่จะทำ direct deposit จากเงินเดือนของเราเนี่ยนะครับ คุณไปสามารถไปบอกกับ HR ได้เลยของบริษัทนะว่าเงินเดือนไม่ต้องตัดเข้าบัญชีธนาคารแล้วตัดเข้า Coinbase เลยนะครับ ทีนี้ Coinbase เองเนี่ยลึกๆผมดูแล้ว พอเขายกเลิกที่จะทำไอ้ฝากประจำ 4% APY เนี่ยนะครับเขาก็ดูแล้วเอ้ยคุยกับกลตไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเขาต้องการจะคุยกับสภาคองเกรสโดยตรง และต้องการที่ให้สภาคองเกรสเนี่ยออกหน่วยงานพิเศษนะครับหน่วยงานหนึ่งเลยที่จะมาดูแลในเรื่องของคริปโต เพราะว่า กลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้ คือดูแล้วเอาไม่อยู่ เพราะว่ากลตทำงานแบบโอ้โหสากกะเบือยันเรือรบแบบเพื่อนๆทั้งหุ้นทั้งอะไรต่อมีอะไรหน้าที่การงานความรับผิดชอบของกลตเนี่ยเยอะมากๆนะครับ และทาง Coinbase เขาพร้อมที่จะเปิดเวทีสนทนากับสภาคองเกรส เพื่อพูดถึงจุดยืนและทิศทางของตลาดคริปโตเคอเรนซีว่าควรจะเป็นยังไงอะไรดีต่อนักลงทุนนะครับ เพราะว่านโยบายต่างๆ ทุกวันนี้เนี่ย มันทำให้นักลงทุนประสาทเสียนะครับ และมันทำให้ Exchange ที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าง Coinbase เนี่ยก็เหนื่อยกับความไม่กระจ่างของนโยบายรัฐ ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็น Security อะไรไม่ใช่ Security เพราะแน่นอน อย่างในเรื่องของการฝากประจำ USDC แล้วให้ 4% APY เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่จากคุณ เป็นความคิดจาก CEO คุณ Brian Armstrong ว่าเออพรุ่งนี้เราจะทำฝากประจำ USDC นะ คือต่างๆเหล่านั้นเนี่ยกว่าจะเกิดขึ้นกว่าจะวางระบบกว่าจะนะประกาศโฆษณาเนี่ยเขามีทีมทนายเป็นคุรุตอ่ะเพื่อนๆนะฮะที่จะมายังไงอ่ะพิจารณาว่าไอ้ตรงเนี้ยมันผ่านมันถูกตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ และแน่นอน Coinbase เองถึงแม้ว่าจะอยู่ในอเมริกาเขาก็ไม่ได้ให้บริการกับทุกรัฐนะครับ เพื่อนๆเฉพาะรัฐที่เขามีใบอนุญาตที่ผ่านในเรื่องในการที่จะให้ ใช้บริการให้คนในรัฐนั้นใช้บริการกับ Exchange เขาได้นะเพื่อนๆ ไม่เหมือนกับประเทศไทยที่แบบผ่านจังหวัดหนึ่งนี่ใช้ได้จนยะลายันเชียงรายเลยนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เอาล่ะ นั่นก็คือเรื่องของ Coinbase นะครับ เรื่องนี้น่าจับตาเพราะมีความสำคัญยังไง หาก Coinbase มีการคุยกับทางสภาคองเกรสเนี่ย และมันมีข่าวมาว่า เอ้ย สภาคองเกรสกับ Coinbase เขาคุยกันแบบเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย มันอาจจะมีทำให้เกิด sentiment หรือความรู้สึกดีๆ บนตลาดคริปโตเคอเรนซีว่าโอเค ตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกาน่าจะไฟเขียวมากขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็คือในลักษณะของผลกระทบแบบภาพรวมแบบคลื่นใต้น้ำนะครับ เช่นเคยนะครับ เช่นกันนะเพื่อนๆ เรื่องนี้ผมจะจับตามองอย่างละเอียดนะครับ และมีอะไรจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆ ทีนี้มาพูดถึงงาน CryptoExpo Dubai ก่อนนะเพื่อนๆ CryptoExpo Dubai 2021 นะครับ คืองานนี้ก่อนที่งานจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ หลายคนก็มองว่ามันน่าจะเป็นงานที่ทำให้แบบกลายเป็นแบบอาลาดินกับตะเกียงวิเศษนะเพื่อนๆ แต่นะครับความรู้สึกหลังจากที่ผมใช้เวลาทั้งวันเนี่ยดูในทางซูมนะครับที่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับงานนะครับ แล้วก็speaker ที่มาในงานเนี่ยมันมีความแตกต่างกันกับงาน Miami Bitcoin Conference อย่างมากเลยนะครับ งานที่ไมอามี่เนี่ยมันยังเป็นในลักษณะของงานที่แบบได้เรียนรู้ในเรื่องของนะครับระบบ Lightning ในเรื่องของ Blockchain และ speaker ก็เป็นที่แบบเป็น speaker ที่ well known จริงๆอะนะครับ ทีนี้ของที่ดูไบเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะเพื่อนๆ กลุ่มแรกนะครับคือพูดถึง vendor นะไม่ได้พูดถึงคนที่มางานนะครับ คนที่มางานเราเคยพูดกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเศรษฐีหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็บริษัทนะครับ แต่เนี่ยเราพูดถึงบริษัทก่อน บริษัทมี 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นพวก hedge fund hedge fund นะครับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ที่แบบเอาเงินมาฝากกับผม เดี๋ยวผมไปลงทุน Bitcoin ให้นะครับ ประมาณนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของเกมนะครับ gaming และอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของ exchange นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ความรู้สึกผมมันเหมือนกับว่าในงานนี้นะครับเป็นงาน advertising มากกว่านะครับมากกว่างานที่จะให้คุณค่าในเรื่องของความรู้จาก speaker ต่างๆเนี่ยนะครับเพราะแต่ละ speaker ก็ส่วนใหญ่แล้วมันหนุนบริษัทใดบริษัทหนึ่งซะมากกว่านะเพื่อนๆ และเขาพูดเนี่ยงานนี้ผมว่าเกือบ 50%เลยพูดถึงบริษัท Global Unit Pay นะครับ Global Unit Pay ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่เก็บ Bitcoin Ethereum USDC แล้วก็ USD นะครับ แล้วก็ให้ Prepaid Debit Card นะครับSwift Transfer International นะครับ มี GUP App นะครับ หรือ Global Unit Pay App ซึ่งเขาบอกว่าใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมก็แบบว่า มันก็ควรจะเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมหยุดฟัง speaker พูดตอนที่เขาบอกตอนที่ผมรู้ว่าเนี่ยไอ บริษัทเนี้ยเขา แนะนำให้คนเนี่ยแนะนำคนนู้นคนนี้เข้ามาใช้ได้ค่าแนะนำอ่ะเพื่อนๆนะฮะ คือพอรู้ตรงนั้นปุ๊บผมหยุดดูเลยนะครับ คือ สรุปง่ายๆว่างานนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนเท่าไหร่นะครับ สิ่งเดียวที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องดีก็คือเป็นเรื่องการดึงคนเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่บริษัทที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของ โฆษณาซะมากกว่าเพื่อนๆ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ก็ อย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้คิดว่ามันจะเป็นงานที่มี speaker แบบ VIP สำคัญสำคัญเข้าไป แล้วก็ให้ความรู้กับเรานะครับ เพื่อนๆ ยังไงแล้วก็ ผมสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ใครที่ตั้งความหวังไว้สูงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะผมเองก็ตั้งความหวังไว้กับงานนี้สูงนะครับ ทั้งนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับราคานะครับ ก็ถือว่าเขาจัดงานได้ถูกวันพอดีนะ Bitcoin มาแตะ 60,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้แตะเพราะตั้งแต่เมษาอันเนี้ยมันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็อย่างที่เรียนนะครับ ผมว่า งานที่จัดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันได้คุณค่ามากกว่านะครับ งานนี้จะเน้นไปทางในลักษณะของการโฆษณาต่างๆนะครับ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ hedge fund exchange ซะส่วนใหญ่เพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตของวันนะครับ เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม